สวัสดีค่ะติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะคะประจำวันที่ 10 สิงหาคม 2560 นะคะ เริ่มต้นด้วย Safety Index Future ก่อนนะคะ S50U17 เนี่ยเรามองว่าวันนี้เนี่ยก็น่าจะยัง ได้รับ sentiment ในเชิงลบนะคะจากภายนอก โดยประเด็นหลักยังเป็นเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยทำให้เป็นแรงกดดันต่อตลาดหุ้นนะคะในฝั่งยุโรปแล้วก็สหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงนะคะเกือบทุกตลาดแล้วก็ถ้าไปดูในส่วนของสหรัฐเองเนี่ยในเรื่องของผลประกอบการของบริษัทเอกชนในสหรัฐเนี่ยที่ออกมานะคะล่าสุดเนี่ยค่อนข้างอ่อนแอนะคะ ทำให้ภาพรวมเนี่ย sentiment จากภายนอกดูค่อนข้างเป็นลบแม้ว่าช่วงเช้านี้เนี่ย ตลาดภูมิภาค บางตลาดที่เปิด ตลาดแล้วนะคะก็มีบวกกลับขึ้นมาบ้างเนื่องจากว่าก็ยังจับตาดูกันต่อนะคะในเรื่องของความคืบหน้าของสถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีเหนือหลังจากที่มีการตอบโต้การทางวาจาในเรื่องของการที่จะใช้ความรุนแรงระหว่างเกาหลีเหนือแล้วก็สหรัฐนะคะ ตรงนี้เองเนี่ยก็มองว่าอาจจะทำให้นักลงทุนส่วนหนึ่งเนี่ยยังหลีกเลี่ยงที่จะเข้าเก็งกำไรในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงนะคะแล้วก็ กลับเข้าไปถือในส่วนของสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ อย่างเช่นในส่วนของทองคำนะคะหรือว่า ค่าเงินเยนนะคะ ก็ทำให้ภาพการลงทุนเนี่ยตรงนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างอิงไปในทางลบนะคะประกอบกับนักลงทุนต่างชาติเนี่ยขายออกมาต่อเนื่องใน Safety Index Future นะคะ ปัจจัยที่อาจจะต้องจับตาดูกันต่อนะคะยังเป็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐไม่ว่าจะเป็น ตัวเลข PPI นะคะรวมถึง CPI ที่จะประกาศออกมาในวันนี้แล้วก็ ในวันศุกร์นะคะ ก็นักลงทุนยังมองหาสัญญาณในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดจากตัวเลขเศรษฐกิจนะคะถ้าออกมาดีกว่าคาดเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้เป็นแรงหนุนต่อ มุมมองในเรื่องของการที่เฟดมีโอกาสจะขึ้นดอกเบี้ยอีกสักหนึ่งครั้งนะคะในเดือนธันวาคม ในปีนี้แต่ว่าถ้าออกมาแย่กว่าคาดเองเนี่ยอาจจะเป็นลบ มากยิ่งขึ้นต่อ sentiment การลงทุน ในตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐนะคะ ส่งผลให้ในส่วนของ S50U17 เองเนี่ยเรามองว่าวันนี้ก็ยังน่าจะแกว่งตัวในกรอบประมาณ 994 ถึง 1,000 จุดนะคะ ในส่วนของการปรับขึ้นเนี่ยก็คิดว่าก็คงจำกัดตาม sentiment การลงทุนที่เป็นลบนะคะแต่ว่าการปรับลงในช่วงนี้เนี่ยอาจจะยังได้แรงหนุนส่วนหนึ่งจากในเรื่องของการเก็งกำไรเกี่ยวกับหุ้นปันผลนะคะแล้วก็ในส่วนของผลประกอบการของบริษัททะเบียนในช่วงโค้งสุดท้ายของ การประกาศงบไตรมาส 2นะคะตรงนี้เนี่ยสำหรับสถานะ short S50U17 ที่เปิดไว้ 996.9 นะคะเราให้ถือต่อเราทำกำไร 990 อยู่นะคะแต่ขาดทุนถ้าหากว่าดีดตัวผ่านระดับ 1,002 จุด ในส่วนของ GF Q17 นะคะ Gold Future เนี่ยเมื่อวานเราแนะนำให้ short ไปแต่ว่าราคาทองคำดีดตัวขึ้นค่อนข้างแรงนะคะจากประเด็นในเรื่องของเกาหลีก็ทำให้ไปแตะจุดที่ ต้องปิดสถานะไปนะคะดังนั้นเนี่ย สำหรับผู้ที่เข้าเปิดสถานะใหม่อาจจะต้องรอประเมินสถานการณ์กันอีกครั้งนะคะเนื่องจากว่าถ้าดูในเรื่องของราคาทองคำเองเนี่ยตอนนี้ขึ้นมาใกล้แนวต้านบริเวณ 1,280 แต่เรามองว่าช่วงเช้าเนี่ยเริ่มมีเห็นจังหวะที่ราคาทองคำชะลอการปรับขึ้นแล้วก็เริ่มทรงๆนะคะเพื่อรอความคืบหน้ากันต่อเรื่องของ เกาหลีกับสหรัฐนะคะว่าจะมีการโจมตีกันจริงๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพียงการข่มขู่กันไปมานะคะ ซึ่งถ้าประเด็นดังกล่าวเนี่ยเริ่มจะผ่อนคลายลงหรือว่ายังไม่ได้เห็นการ โจมตีหรือว่าตอบโต้จากทั้งสองฝั่งเนี่ยตรงนี้อาจจะเริ่มเห็นแรงขายทำกำไรของตัวราคาทองคำออกมาเหมือนกันนะคะขณะที่ ประเด็นในเรื่องของภาคเศรษฐกิจของสหรัฐที่จะส่งผลต่อทิศทางดอกเบี้ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่นักลงทุนยังตามอยู่ดังนั้นเนี่ยกรอบการลงทุนวันนี้อยู่ที่ระดับประมาณ 1,260 ถึง 1,280 นะคะการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำ ส่วน USD Future นะคะยังมองแนวโน้มหลักของตัวดอลลาร์สหรัฐเทียบบาทเนี่ยอิงในทางอ่อนค่าอยู่นะคะมองกรอบ 33.15 ถึง 33.35 ท่ามกลางปัจจัยหลายๆเรื่องเรื่องของเกาหลีแล้วก็เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอย่างที่กล่าวไปนะคะตรงนี้เนี่ยในฝั่ง short เรามองว่า USD U17 เนี่ยที่ถือ short อยู่ที่ระดับ 33.30 ก็ยังน่าจะเป็นจังหวะที่ถือเพื่อเราทำกำไรได้นะคะบริเวณ 33.2 ถึง 33.23 บาทนะคะ โดยถ้าหลุดระดับนั้นลงไปนะคะ ก็มีโอกาสค่อนข้างมากที่จะลงต่อไป 33.13 บาทแต่ว่า แนะนำให้ทยอย take profit ออกไปก่อนนะคะแต่ขาดทุนถ้าหากว่าผ่านระดับ 33.35 บาทขึ้นไปค่ะ ส่วน Single Stock Future นะคะตัว Jazz U17 ที่เราแนะนำให้ short ไว้ 7.82 นะคะเราทำกำไรได้ 7.45 นะคะแต่ว่าถ้าดีดตัวผ่านระดับ 8 บาทขึ้นไปอาจจะต้อง cut loss ออกไปนะคะ ในส่วน Block Trade นะคะแนะนำ3ตัวค่ะศุภาลัยแนะนำในฝั่ง long นะคะต้าน 24.1 24.4 นะคะรับ 23.3 23.1 AOT นะคะวันนี้แนะนำในฝั่ง short นะคะ ต้าน 53.5 54 นะคะรับ 52.25 51.25 นะคะอีกตัวที่แนะนำในฝั่ง short นะคะ SPCG นะคะ ต้าน 20.7 20.9 นะคะรับ 22.2 แล้วก็ 19.9 ค่ะปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะ